เด็กๆจะไปปักซอยมีใครจะเอาอะไรไหมมีมีจดนะกูจะฝากซื้อยาสีฟันหน่อยไม่ต้องจดหรอกพี่จะโปเอายาสีฟันอะไรเด็กๆสมองดีเด็กๆจําำได้อยู่แล้วมึงแน่ใจนะแน่สิเชื่อเด็กๆพี่จ,จะโปเจาอะไรกูเอายาสีฟันแมวกินสเปียร์มินสำหรับแมวผู้ใหญ่อายุ18ปีสูตรผสมใบสนแหน่จากดอยแม่สลองรุ่นดับเบิลแอทแท็กซูเปอร์คินผสมฟัวรีสูตรกลางคืนไม่มีน้ำตาลรุ่นพิเศษเพิ่มมินสองเท่ามีเม็ดบีดเพื่อลมหายใจสดชื่นขนาด50กรัมหลอดสีฟ้าเอาหหลอออดดดดดนน่่เเ็็กกโงีีววาจม จำจำได้สิจำได้นะเด็กๆความจำดีพี่มีเอาอะไรอีกพี่ฝากซื้อข้าวร้านแป๊แหววหน่อยพี่เอาข้าวผัดเปรี้ยวหวานทะเลกุ้งไม่เอาหมึกไม่เอาเอาหวานหวานผงชูรสไม่เอาเกลือไม่เอาผักไม่เอาหัวหอมไม่เอามะเขือเทศเอาแต่แตงกวากับสับปะรดราดบนข้าวคุกกะปิโปะไข่ดาวไม่สุกเกินไปนะขอแบบไข่แดงยางมะตูมา่าให้เขาใส่ซอสพริกมาด้วยพริกน้ำปลาเยอะๆเ,เลยแล้วก็เอาไข่เจียวเปล่า,า,าหนึ่งถุง เอาไข่เป็ดไม่เอาไข่ไก่นะแล้วก็ช้อนพลาสติกด้วยนะน้องเด็กขอบคุณมากสบายมากไว้ใจเด็กๆได้เลยเดี๋ยวเด็กๆจัดการให้อ่ะไหนมึงทวนให้กูฟังดิฝากอะไรไปบ้างอ,อของพี่สั่งอะไรพี่ก็ลืมของพี่ของพี่ของเล่นนะของพี่ของเล่นน้องเด็กพี่ฝากซื้อของด้วยสิจ๊ะเด็กไม่ไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าวไอสั์อ้าวแล้วพี่ฝากอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว